พาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวในพื้นที่ของอำเภอแม่อายกันหน่อยนะฮะเขามีการจัดเทศกาลลิ้นจี่นะครับโดยองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ครับจัดเทศกาลงานลิ้นจี่ของดีท่าตอนครั้งที่ 2 แล้วครับ นางสลีละยาคำพาแก้วนายอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ครับท่านเองครับเป็นประธานเปิดงานเทศกาลลิ้นจี่ของดีท่าตอนครั้งที่ 2 โดยองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 พฤษภาคมนี้ครับ ที่บริเวณลานอเนกประสงค์โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านท่าตอน เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ลิ้นจี่ของตำบลท่าตอน และเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายให้กับเกษตรกร ภายในงานครับมีการแสดงนิทรรศการของภาคส่วนราชการ การแสดงดนตรีนาฏศิลป์ การจำหน่ายลิ้นจี่จากสวนโดยตรง การเดินขบวนพาเหรดลิ้นจี่ของดีท่าตอน การประกวดธิดาลิ้นจี่ การประกวดธิดาจำแลงลิ้นจี่ การแสดงดนตรีและก็แสงสีเสียง รวมไปถึงการประกวดลิ้นจี่ด้วยครับ
ค่ะสำหรับตำบลท่าตอนเองนะคะก็มีพื้นที่ปลูกลิ้นจี่ถือว่ามากที่สุดในอำเภอแม่อายค่ะโดยมีพื้นที่ปลูกกว่า 8,000 ไร่ผลผลิตนะคะมากกว่า 6,000 ตันต่อปีซึ่งลิ้นจี่โดยส่วนใหญ่นะคะเป็นพันธุ์ฮงฮวยร้อยละ 70 และอีก 30% นะคะเป็นพันธุ์จักรพรรดิค่ะ
ครับใครชื่นชอบในเรื่องของลิ้นจี่นะฮะเดินทางไปท่องเที่ยวได้นะ